เฮ้ยนี่มันเดอะบอสดิกะนี่หว่าเฮียเดอะบอสดิกะในตำนาน เฮ้ย
อุ้ย
ไม้
ผลผลนิกะนิกะอุ้ย
อุ้ยเย็ด
ลันไม่อุ้มศพด้วยพอดอีโก้จัด
เงียบปาก เงียบเลยมึงไม่มีปากไอ้สัตว์บอกให้มึงเงียบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยออกให้หน่อยนะ บัตรบัตรบัตร มาซี่อยู่ไหมเนี่ยสั่งนี้มาซี่
อะไรให้เดาเหรอ
เออให้เดาให้เดาให้เดา
จากกูที่
ไม่เพราะผมรับได้ไม่ได้เฉย
เห็นรอยยางเนี่ย
เออ
แน่กูว่าขับไปทางคุกเนี่ย น่าเจอ
ดูลายยางเหรอ ได้ดูลายยางก็ได้ หรือว่าเดาแม่นเนี่ย ผมแล้วไม่มีปืนด้วย
ไอเนี่ยเข่าชีเปลือยอ่ะเข่าชีเปลือย
เนี่ยแท็กแท็กแท็กเนี่ย ไม่แล้วไฟแบบไม่มีปืนด้วย วัดไฟจัดอ่ะ ก็แต่วัดไฟกันแต่ไม่นี่มันชนะอาเคนะบอส เสียวว่ะ เออเอาเอาพูดจริง แต่ในรูปแบบพ็อปมีเออ
หลังรถ เที่ยวหลังรถเที่ยว
กูกูจะแทงเลนคิงมีใคร
บอสก็คิดเหมือนผมอ่ะ ผมแทงอาเค ว่าไงอารัน
ฮะ
ฮะ ว่าไงอารัน
ไหน
อยู่หอมปอ
มาหอมปอ
กูไปดูไฟ
ไปด้วย
กูนั่งกันมาแล้วสี่เต็มมึงขับมาดิ
กูไม่มีรถหย่องรถไป
สวยกูนั่งแล้วสี่ มีบอสกู มาร์ซี่แล้วก็นานิโนะ
เออ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้เขาอยู่นี่ว่าไงว่าไง
ผมรู้ครับว่าดัมเมจอยู่ไหน
อยู่หน้าตรง
เออคิงอยู่ไหนผมรู้ครับผมรู้ โอ้รถรถดัมเมจอย่างลืมมึงดูดิ
ลืมจริงบอส
ครบทุกคนน่ะ
กลับมาที่เรา
จนไง
โอ้ยเยมีมีนี่ด้วยรถรถสิบห้า limited
เขาเป็นใครเป็นหมอเหรอ
เช่ามา
แก๊ง
แก๊งอะไรอ่ะกูนัดกูนัดมันโฮมโปรนะกูนัดมันโฮมโปรนะมามามารอรับเลยรอรับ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 
เอามาดูนะครับระหว่างเรดคิงกับดัมเฮดจะภาพเดิมหรือเปล่า มีคนตะบะแตกไหมฮะ
อ้าวปกติ
รอชมนะครับ
เขารับหมาเข้าแก๊งด้วยเหรอเนี่ยหมาหัวแดงเนี่ย
ขออนุญาตบิดนะคันละสามคันเนี่ยคันพวกเนี้ย
เย็นล่างล่างหัวขาวบอส
เย็ด
ล่างหัวขาว
ล่างเสียหาย
เออล่างเสียหายปิดตา
ไม่ใช่ครับโกโกโจโกซารุครับโกโจโกซารุครับไม่ใช่เซฮายครับนี่โกโจโกซารุครับ
โอ้โหพอกันเลยนี่หว่า เออว่าไงอารัน
หรือโกโจคะเนี่ย
ไปดิ
โกโจ
โฮมโปโฮมโป
โฮมโป
โกโจโกโจ
หรือเสื้อขาวจะเอาด้วยอีกลายหนึ่งอ่ะ
เอาอยู่แล้วเราซ้อนอยู่
เพื่อนเราไม่อยู่คนนึง
ไปเลยไปเลยไปเลยถอยหน่อยพี่ถอย
จีบเธอไม่ได้
เว้ยทุกคนไหวเว้ยเฮียอย่าตื่นเต้นเว้ยสบายมากไอ้เฮียพวกเฮียไม่มีเฮียอะไรเลยเว้ย
งาน
มีแต่พวกปัญญาอ่อนพวกเบียวศูนย์รวมโง่ๆอ่ะศูนย์รวมเด็กปัญญาอ่อนทางสมองอ่ะ
ครับโกโจครับโกโจ
โกโจ
ฟังเพื่อนนะ ฟังเพื่อนแล้วปากอย่างเงียบนะ ปากมึงอย่างเงียบ ปากอะอย่างเงียบปากอย่างมึงมึงรอ
ผมรถแท็กทุกคันเลยอะบอสแท็กซีแปดทุกคันอะ
คนหนึ่งเขาได้เล่นลีก่อนแล้วเราได้เล่นอะไร
อืมไม่บอส
ฟาร์มมาเป็นเดือนสุดท้ายเอาพวกมดงานออกเฮียอดเล่นอีก
ตอนนี้เรากำลังใช้เบนปล่อยให้สองหมามันตีกันบอสแล้วเราฟาร์ม
สวยสวย
น่ะเพื่อนงานร้านฟรีนั่นน่ะพวกเซ็ตมาใหม่น่ะ
เอาดีๆ
เออสาสาระบอสงัดฟรีหมดเลย
สวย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 
คนเนี้ยซวยอ่ะรวยอ่ะเรารวยอ่ะของก็ไม่ต้องใช้นั่นน่ะ
เรียกเลยว่าโนเหรอไหนไม่ได้คนคิดถึงโนอ่ะ
ก็แต่มันมี อี เอ็ม พี เนี่ยบอส
แล้วเหรอพี่อยากเห็นไอ้พ็อป
เออน่าใช้ อี เอ็ม พี แล้ว
เวลาตั้งแล้วมันเป็นอะไรอะอะไรลอยมาเหมือนดราก้อนบอลหรือเปล่า
อืม
อยากเห็นนะ
เป็นเสาสัญญาณเหมือนที่เก่าแล้วป่ะบอส
ไม่ไม่เห็นได้ข่าวก๊อฟเขาเปลี่ยนนะ
อืมอ๋อคราวนี้เป็นโมเดลตั้งเหรอ
ก๊อฟน่าจะเครียดมาแล้วต้องรอดู
แต่เรามานะ
รอชม
เรา
เฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหน
เอาก๋วยเตี๋ยวก่อน
เออ
เฮ้ยแดกอะไรตอนเนี้ย
มันหิวไง
เอออย่าเพิ่งแดกไฟใหญ่
เราไป
เนี่ยเนี่ย
ใคร
มาแล้วเนี่ย
กอดใน airdrop
ไข่
ใครเป็นคนไปก่อนใน airdrop เห็นอยู่
ไม่มีอ่ะไปเรื่อยอ่ะ
แล้วแต่เหอะ
เฮ้ยสบามา
มาแล้วกูเองอ่ะ
ไอ้อลันว่าสบาได้ไงเนี่ย
ก็กูไม่มีรถกูเรียกของ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่จัดหน้าหลังด้วย
อะไร
เคโลครับสรุปเอ่อ อี เอ็ม พี พอเป็นยังไงบ้างครับ ได้ลองใช้ดูหรือยัง
เอาหัวเราะเอาเอาหัวเราะเอาเฮ้ยรั่วรั่ว
อะไรวะเคโลครับ
เฮ้ยบอลมาแล้วบอลบอลมาแล้ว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 ไฟไฟเต็มหน้าปั๊มเลยนั่นน่ะ
ดาเมสู้ไม่สู้
เฮ้ยเดี๋ยวออกก่อนเดี๋ยวเดิน อี เอ็ม พี มาเร็วมาเร็ว
เยสเยสเยสสิ่งยิ่งใหญ่ว่ะอึ้งขอลงขอแต่เฮ้ยไอ้กินอย่าเพิ่งแดกเดี๋ยวไฟใหญ่แล้วเดี๋ยว
เฮ้ยน้องไอ้ไอ้กบชนไหมเนี่ย
เคตาป้าลองใช้ อี เอ็ม พี เรียงครับ มันเป็นพ็อปยังไงมันเท่ไหมมันเป็นเสาอากาศเหมือนที่ เอ ดี เค ไหมหรือว่าเป็นแบบใหม่ที่สั่งปั้นมาหูน่าจะสวยน่าดูเลย
อุ้ยมอง
อยากเห็นแล้วอะ
มองหน้ากันแล้วเว้ย
โอ้แล้วลุงเป็นไรเนี่ย
รู้สบตาอะไรกันวะ
อุ้ยเกือบโดนแล้วหนาม ตอนนี้บอสไม่กลัวโดนลูกหลงอ่ะบอสเกิดมันหมั่นเคี้ยวส่วนตัว <coughs> ว่าอยากขึ้นหลังคาโฮมโปรไหม วี พี หน่อย เหินขึ้นไปได้
ว่าไม่ได้ยินเสียงมันบัฟกันนะ
อ๋ออยากนัวเหรอ โหลครับว่าไงครับ
โอ้ยมึงไม่เป็นเมอร์กูสักทีวะพี่
โอ้ยเยลำเอ้ยไม่ใช่เยลำ เยลัง อยู่โฮมโปร โฮมโปร
ทำอะไรอ่ะ
ดูมันเตียนมันจะเตียนละ
แก๊งอะไร เอ็ม เค เค กับ Double Head เหรอ
เออแค่นั้นแหละ ไปบอสเปิดแล้วบอสบอสจะเปิดแล้วบอส เปิดแล้วบอสบอสเปิดแล้วบอส เฮ้ยบอมแล้ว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 
เจ๋ง
เออบอมแล้วบอมแล้ว เดี๋ยวเราไลน์ยีบีกัน อะไรอะบัมอะไรกันอะบัมมึง อะไรอะ
อะไรอะ
ไม่อะไรอะเอ้ยยีบีมองไม่เห็นมันอะ อะไรยีบีมองไม่เห็นเหรอ
วางวางแล้ววางแล้วใช่มองไม่เห็น
อ๋อเนี่ยดำๆเนี่ย
นี่มองเห็นโอ้เล็กที่
เฮ้ยวงเล็กเกินบอส
คนน่ารักอะ
เออวงโคตรน่ารักอะ
วงโคตรมินิมอลอะ
วงเล็กเกิน ใจเย็นบอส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 
ไม่มีพ็อปเหรอวะ
ไอ้เหี้ยวงเล็กเกิน
มันจะไม่มีพ็อปปะ
ไม่มีบอสเหมือนไอ้นี่เลย วงเล็กจัดอะ เหมือนอาเคจะกลืนนะ
เฮ้ย วงโคตรน่ารักอะ
อาเคกลืนก็เยี่ยละ กูได้ไม่ได้เอาศพมาเยอะอยู่นะเนี่ย อาเคโดนมั้ยเนี่ย
เดี๋ยวบอสช็อปเปอร์กู
อ๋อเอ้ยอาเคไม่เล่นกับศพไก่บอส
แม่งวิ่งทิ้งยาวเลยอะ
เออน่าจะเล่นคุ้มกว่า อุ้ยแต่บ้านเนี่ยไม่ก็ไม่ก็เคลียร์นะเนี่ย อุ้ยอุ้ย แต่อาเคกลับมาเติมเยอะจัด
เฮ้ยนี่มันเดอะบอสดิกะนี่หว่าเฮียเดอะบอสดิกะในตำนาน สัตว์เฮ้ย
อุ้ย
ไม้
คนคนนิกะนิกะอุ้ย
อุ้ยเย็ด
รันไม่อุ้มศพด้วยบอสอีโก้จัด
อ่ะอ่ะไม่อุ้มศพ
อีอีโก้
ใครรับไฟแรกไหมอ่ะ
อะไรครับ
นิกะหัว
ใครรับไฟแรกไหม
นิกะเอาไปหนึ่งหัวไหม
ผมรับอาเคอ่ะ ให้ผมรับได้ไหมเนี่ยแทงไหม
เออ
รับไหมครับผมรับได้ไหมเนี่ย
ไม่ออกจากนิกะไม่ออกจาก
อืม
ไฟนานเนาะ
ใช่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 ผมปู
อาเคน่าจะชนะว่ะ
ใช่หรอ
เพื่อนก่อนไอ้เหี้ยลิงแม่งกากไม่มีคุยอะไรเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขาไม่จะเสียงอะพี่
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไร
เป็นครัวอะไรตัดมาในมือไอ้ครัวเป็นครัวอะไรโง่ไอ้โง่ แกงทุเล่ทำเหี้ยอะไรได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไฟสุดสีจัดอ่ะ
เงียบปาก มึงเงียบเลยมึงไม่มีปากไอ้สัตว์บอกให้มึงเงียบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยออกให้หน่อยนะ บัตรบัตรบัตรให้เขาบูทลมหน่อย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเราเกะกะคนอื่นหรือเปล่าวะ
เอ อเออให้เขาบูทลมหน่อย
เฮ้ยทำไมวงตะกัวมันมันไม่กว้างเลยวะ
เฮ้ยอาเคโดนเหรอโอเสียสามแสนนี่กู
ลงฝั่งใครเทล
เฮ้ยทำไมมาได้ไงอ่ะ
พี่เทลอะไรอ่ะ
มันกักศพดีว่ะ
พี่เทลลงอะไร
กูลงกูรับไดมอนด์เฮดมาสามแสน
อ๋อแล้วพี่รับทำไมดับเบิลเฮดวินอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยก็กูอยากรับดูมันมัน
ออกห่างออกห่างหน่อยที่เนี้ยออกห่างหน่อย
เสียงใครวะ
ออกห่างหน่อยแม่ทัพ
โอ้
ห่างเลย
อยู่ไงเนี่ยอยู่กับเจ๊
พี่พาดูได้ไหมล่ะพาดูได้ไหมเบิ
เนี่ยอยู่กับเจ๊ตับก็ได้เนี่ย
อยู่เจ๊ตับอยู่เจ๊เจ๊ตับเจ๊ตับ
เนี่ยอยู่กับเจ๊ตับก็ได้เนาะ
พี่เบิกรถเมล์
ใช่เจ๊ตับครับ
กูโดน
ผมยาวหมดละ
รบกวนรบกวนไปทางรางรถไฟด้วยครับขยับไปทางรถไฟเลย
สามแสนคูณหนึ่งจุดแปดกูต้องให้มันทั้งหมดห้าแสนสี่โอ้โดนไม่เยอะอะโดนโดนแค่สองแสนกว่าบาทเอง
มันไม่ได้แดก
โอ้กูโดนไอ้พิต้าไอ้เหี้ยไม่แตกกูโดนสองแสนเอง
คุณลูกแบ๊ก
อัปป้าอยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงน่ารักไหม
ไม่เจอกัน
ไอ้เหี้ย
เปลี่ยนไปเยอะยังไง
กลายเป็นถั่วซะละ
เจ๊ตับไหมเจ๊ตับ
ตอนแรกใจกูเอาไดมันดีไอ้เหี้ยใครแม่งบอกให้กูเอาอาเคงไม่รู้
เกลหายเกลหาย
เย็ดว่ามันบัฟกันลืมแน่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่อุเกลอุเกล
ไม่มีอะไรละ
ผมบอกแล้วพี่เทล
เออพอละไอ้อะ
สวยอิ่มๆกูได้ตังค์แล้ว
เอ็ม เค เค สองรับ เอ็ม เค ดิยังไงก็กำไร
แทงต่อรับต่อแทงต่อ
อันนี้คุณการเรียนหรือเปล่าครับ
ตั้งคืนแล้ว
อ่าห้าแปดสองครับผม
ยังก็บอกว่าให้พร้อมกันไม่ใช่เหรอสรุปยังไงเนี่ยพอเมื่อวานจะคืนเองบอกว่าเอง
อ๋อผมผมผมก่อนก็ได้ครับเมื่อกี้เพิ่งโดนไปห้าแปดสองมา
ไอเทลเทลแทงแทงนะเป็นเทล
ให้ได้กำไรก่อนได้ไหม
เอ้ยไอ้เหี้ยลานไปกันตีนี่ห้าแปดสองครับห้าแปดสองครับ
ไว้ตอนนี้ก็ได้เหรอ
จะ
ขอขออีกไฟนึงขออีกไฟนึง
ผมเพิ่งโดนไปครับ
นึงกันไฟนึงนะขอขออีกไฟสอง
มึงแทงมึงแทงกับใครอ่ะมึงแทงกับใครขอแทงบ้างดิอยากแทงด้วย
อ่ะอ่ะฟังนะครับมันเป็นเงินร้อนครับมันได้มาเร็วมันก็ต้องไปง่ายครับมาโอนมาก่อนห้าแปดสอง
เอางี้ตรงนี้มีใครรับแทงไหมถามงี้ดีกว่า
มาเล่นแค่สามสิบหกสิบเคสแค่ยี่สิบเคสก็จบแล้ว
ไหนอะโนลงไปสองแสนไม่เห็นได้เลย
มันจะมีไฟสองหรอวะ
ลงไปกับใครอ่ะ
ลงไปกับเลนอะ
มาขอก่อนซ่อมหน่อยมาร์ค
กับเบนคืออะไร
เออ
เราว่าจะลงสองแสนนั่งน้อยน้อยวะ
ไม่ทานไม่ทานกูโพสต์นานแล้วไงอะเทลเทล
ว่าไง
ของเล่นติดเทลเท่าไหร่นะ
ห้าแสนห้าครับผม
ห้าแสนเอาไปเอาไปสามแสนกันได้ไหม
ได้เอามาห้าแปดสองมา
สามแสนนะไอดี
ห้าห้าแปดสองครับ
แล้วที่กูแทงอ่ะแล้วที่กูแทงอ่ะไม่เห็น
เอ้ย แต่แต่เหมือนกูได้ข่าวว่าอุเกลโตแตก อุเกลโตแตกอะ ห้าแปดสองครับคุณการเลน
เอาไปตัก
ห้าแปดสอง
พี่เกลโดนเท่าไหร่วะน่ะ
กูดูทรงน่าจะโตแตก
พี่เกียวมือแตก
การเล่นแทงแทงไม่เท่าไหร่แทงโต๊ะพี่เกลเหรอ
ไม่ไม่ไม่อีกคนหนึ่ง
ไอ้เฮียไม่มาไม่ทัน
ห้าแปดสองใช่ไหมอีกรอบหนึ่ง
ห้าแปดสองครับเอ้ยไอ้เหี้ยลานมึงมั่วละ
เข้าปะ
เอาครับอีกอีกเท่าไหร่อีกเท่าไหร่สองแสนห้า เออขยันใช้หนี้ดีไป
เพราะว่าถ้าไม่เข้าไปล่า
เฮ้ยอ่อนแล้ว
มาแทงทันแล้วเนี่ย
ตำรวจมาเร็วจัดอะ
ต้องออกปะไม่ต้อง
อันนี้ฮาคิ ไปเยสมีฮาคิ
เยส
แต่
ไฟสองค่ะ
แต่ อี เอ็ม พี อี เอ็ม พี เล็กไปแบบน่าเกลียดเลยกว่านะ
ก็จิวเลยไง
อี เอ็ม พี เล็กเกิน
ไม่แต่มันไม่ไม่ปืนไงก็ปกติป่ะเนี่ย
ไม่รู้อะสุดท้ายมันก็ต้องลงไฟกันดีๆอะแต่ว่าในอนาคตมันก็สู้ใช้ อี เอ็ม พี วงกว้างไปเลยเอ้ย
อืม
กว้างไปเลยอะกว้างเลยอะ อันนี้มันเล็กเล็กจัดอะ ไซส์มินิมอล
เอาอะไรอะ
แป๊บนึง เอ้ยคนดูตีสองนะเดี๋ยวผมต้องไปแล้วนะคนดูเดี๋ยวผมต้องไปละ